สวัสดีครับ วันนี้พี่เอ็มจะพาพวกเรานะครับ จับรูทมาหารกันนะครับ ดูซิว่าทำยังไง มาดูกันเลย โอเคครับ จากหน้าจอของเรานะครับก็คือ มันจะเป็นสมบัติของรูทนะครับ ก็คือรากที่ n ของ a หารด้วยรากที่ n ของ b จะเท่ากับรากที่ n ของ a หาร b หรือ a ส่วน b นั่นเองครับ เมื่อ b ไม่เท่ากับศูนย์ก็คือ b จะเท่ากับศูนย์ไม่ได้ครับ ถ้าเพราะ b เป็นส่วน ถ้าส่วนเป็นเป็นศูนย์ปุ๊บ มันจะไม่สามารถหาคำตอบได้ครับ หรือมันไม่มีนิยามนะครับทางคณิตศาสตร์ โอเค ลุยกันเลยครับ อย่างเช่นพี่เอ็มให้เป็นรากที่สองของ สิบ หารกับรากที่สองของ ห้าแล้วกัน เท่ากับเท่าไหร่ครับ ตามที่เราดูจากทฤษฎีเมื่อกี้มา ก็คือจะเป็นรากที่สองของสิบหารด้วยห้า อ่า ได้เท่าไหร่ครับ เท่ากับ รูทสองนั่นเอง อ่า งงไหมครับ ไม่งงเนาะ ก็คือ ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า สองเป็น สิบนะครับ ตอบคือ รูทสองง่ายไหม ง่ายมากเลย ต่อไปครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเจอรากที่สามล่ะ อืม รากที่สาม ต้องต้องแบ่งเส้นไว้ก่อน รากที่สามของอะไรดี ของยี่สิบ ส่วนในรากที่สามของ สี่แล้วกัน อ่า เท่ากับเท่าไหร่ครับ อ่า มันก็จะเป็นรากที่สามของ ยี่สิบหารด้วยสี่ คือเท่าไหร่เอ่ย ก็คือ ยี่สิบหารสี่คือเท่าไหร่ครับ เหลือห้านั่นเองนะครับ ง่ายๆมากเลย นี่ครับ เราตัดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ก็คือสี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ ห้าเป็นยี่สิบนั่นเองนะครับ ตอบรูทห้า เป็นไงครับ การหารรูทยากไหมครับ ไม่ยากเลย อ่า วันนี้พี่เอ็มก็มีมาฝากเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ